เรียบร้อยแล้ว
ครบว่ะ เชียร์เรามีสี่ไร่เป็นเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดเลยไร่กว้างใหญ่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็
เรามีไร่กว้างใหญ่มากเลยครับแต่ไม่มีที่หลบฝนนะไอ้เหี้ย คือโคตรกระจอก
เอาก็ช่วยไม่ได้หามาเป็นเงินทุนแล้วอ่ะ
เงินทุนเอาไปจำนำไอ้เหี้ย ขายทิ้งเอามาหาแดก
หาที่ขายทิ้งทำบ้าน เดี๋ยวหว่านมันได้เป็นเส้นตรงเลยก็ได้มั้ง
ก็ได้ทำไม
แค่บอกเฉยๆชึบกด X แล้วก็เอานี่มาไถ มืดมองไม่เห็น
เฮ้ย ไอสัตว์ปิกอัพ ตกใจหมด
เอาไปจากบ้านกู
อยู่ดีปิกอัพไม่ก็มาสวยกู
เอาไปจากบ้าน แบ็คลิสแม่ง ปุ๊บอืม ไถรัวๆ
ไถรัวๆ
ตอนนี้ ตอนนี้ฟาร์มเราเติบโตกันเยอะมากเลยครับ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ
ข้าวข้าวทั้งคู่
ข้าวข้าว
ข้าวทั้งคู่
โอเค กูไถขวาสุดก่อนเลย
ดัน ดันไม่โดนไปบล็อกอะไรวะ
นี่บล็อกหนึ่งไอ้เหี้ยมึงเอาให้ครบดี
เออ เดี๋ยว
ไอ้ตรงนั้นด้วยตรงนั้นกูต้องไถมึงเอาตรงนั้นก่อนก็ได้
แป๊บนึง วิ่งมาอยู่
เฮ้ยมันมีสองอันมึงเอาสองอันเออ โอเคนึกว่าติดคือออกไม่ได้ สองอันสองอันเออตรงนั้นอีกตรงนั้น
อืมเรียบร้อย
เอ อ ไอ้เหี้ยฝนหยุดเลย เพิ่งปลูกไม่ไม่ถึงไหนเลยฝนแม่งหยุดแล้ว
ทำฟาร์มร้าย ทำคนตาย โอเค
หมดละ
ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว
อืมมาแล้วเว้ย
ขาดไปตุ่มหนึ่ง
ไปเลย หายไปตุ่ม ตุ่มโป๊ะ
อืมอืม อืม เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแต่ข้าวโพด บรรจุ
เอามันดูสวยอยู่
<laughs> บรรจุข้าวโพด
เราจะได้เลี้ยงไก่ไหม <laughs> เราจะได้เลี้ยงไก่จริงไหมเนี่ย
นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อไก่แล้วปิดคลิปเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวซื้อไก่แล้วปิดคลิปเลย
ซื้อซื้อแบบว่าติดตามดูนะครับว่าเราจะเลี้ยงไก่ยังไง
พอ ใช่ ไอ้เหี้ยเพราะเพราะคือตอนนี้กูเจ็บ <laughs> กูเจ็บคอมากเลยว่ะ แม่งมึงทำมึงทำกูขำจนเจ็บคอเลยยังรู้ไหม
ไอ้เหี้ยเกมทำฟาร์มเป็นเกมตลกไหมฮะ
ปึ๊บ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 อืม
ครบละ
ไถเพียงแค่สามทีเท่านั้นก็เต็ม
สบายขึ้นเยอะ
กู
เฮ้ย
กูไถเรียบร้อยแล้ว
เต็มแล้วเหรอ ไปต่อเฮ้ย
โอ้โห หลบหลบ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เจอหลบเข้าไป
แม่งเอาขึ้นหลังหลังรถก่อนกูกดวีอีก
เจอกูหลบเข้าไป
เจอหลบ
มันมองไม่
ดิจิตอลดิจิตอล
มันมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยครับแบบมันมืดมืด
เสาเสาไฟต้นละแปดร้อยเลย
กูใช้ตะเกียงก็ได้งั้น เอาห้อย
มันไม่มีกระเตียงขายเลย
เอาห้อยเอาห้อยไว้
อย่าแต่กูว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งนะเว้ย เกมเนี้ย
ขาดอะไร
เฮ้ยคุยกับกูก่อนดิ
ขาดอะไรอ่ะ
ขาดอีกาเว้ยกูอยากแบบถือปืนลูกซองนั่งรอแบบนั่งนั่งรอมาโยกอีกามายิงแม่งเลย
ก็เกินไป เกมชิลขนาดนี้
คือ แล้วก็แบบไอ้กาวคืนวันนี้เป็นซุปอีกาดำนะ
เอ้ย ไอการจะได้ไก่นี่แม่งยากเหลือเกิน เฮ้ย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  มาไหมอะนาย
ไก่ไก่สัตว์
เออ เร็วๆดิวะรีบรีบเปลี่ยนให้เป็นสีเขียว
ไข่ไก่ราคาตลอด
มันมีแดงเป็นพักๆอ่ะไข่ไก่อะ แต่กูถือว่าคุ้มนะถ้าถ้าแลกหนึ่งอันกับไข่ตั้งสิบสองฟองเงี้ย เฮ้ยเขียวแล้วพดเร็ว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 
ไข่สิบสองฟอง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขียวเยอะแบบเขียวเยอะกว่านั้นอื่นด้วยได้หกสิบบาท
เชี่ยขึ้นมาเยอะมาก
มามามาให้กูขายเร็วมานี่ เอา
สงสัยขาดตลาด
มันแดงมานานเนี่ย มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่ ตรงนี้ กระโดดลงเลยกระโดดลงจะเพิ่งขาย
ไปเอาตรงนู้นก่อน
กูขายก่อนก่อนราคาลดเลยฮะ อืม อยู่คันไหนนะอยู่คันมึงใช่ไหม
ฟ้าคันฟ้า
ปึ๊บ เปลี่ยนกัน
ไม่ต้องลงกูลงเอง
เฮ้ยกำลังจะได้ไก่แล้วเว้ยเริ่มดีใจ กด R เลยกด R เลย อืมได้ข้าวแล้วจะได้มีไก่แล้วไอ้เหี้ย คอกูจะได้พักแล้ว คอกูจะได้พักแล้วเฮ้ยหายไปอันนึง คันนี้ดิพศคันนี้ดิ
ใช่เหรอ หมดแล้ว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อน
เฮ้ยมันมี
<laughs> ขับคันนี้ไปด้วยเลย
ไปเร็ว กูจะได้ไก่แล้วจะได้ไก่แล้ว มึงรู้ไหมกูทำฟาร์มตัดไม้กูยังไม่ลุ้นขนาดนี้เลยฮะ ไม่ลุ้นเท่ากับ ยังไม่ลุ้นเท่ากับไก่มึงเลย ไปไปซื้อรถมา ดูนาทีประวัติศาสตร์กันทุกคน เออ ไอ้เหี้ย เล่นจนเหนื่อยอ่ะนี่มันอะไรวะเนี่ยเกมทำฟาร์มจริงปะเนี่ย
พวกนี้มาทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวกูเอารถคันนั้นมาพ่วงนี่กลับกัน
เอ๊ะ ต้องซื้อซื้ออันที่เป็น Animal ใช่ไหม
ใช่เป็น small animal
ราคาห้าพันนะ
ใช่ห้าพัน
confirm เลย
confirm เลย
ไหนไอ้ขอดูหน่อยนี่ไง พดเดี๋ยวมึงเอา <laughs> เอาที่พ่วงออก <laughs> เออพากลับไปด้วยนะเดี๋ยวกูจะเอาเออ
กูลังมา
เดี๋ยวกูจะเอารถขนไก่ไปเอาไก่ก่อน
ไปไปนาทีชีวิตไอ้เหี้ยเราจะมีประชมาสมาชิกเพิ่มเลย <laughs> ในนี้เราเพิ่มแล้วไอ้เหี้ย มันใส่ได้กี่ตัว
สามตัวต่อคอกถ้ากูเห็นเห็นตามเล้านะ ก็สามตัวต่อคอก
ไม่ไม่ไม่หมายถึงที่ขนไอ้เหี้ย
ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ดู
เอ้ามันไม่มีเลขบอกเหรอ
ไม่ได้ดูคือรีบ <laughs> ตอนนี้รีบ
มัน มันอยู่มันอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ไม่ทันได้ดู อ๋อได้เจ็ด
กูก็งงไม่ทันได้ดูพี่อะไร
กูกูซื้อไก่กูซื้อไก่เลยนะ
ในมือมึง ตัว มีเงินกี่บาทซื้อทุกตัวที่มี
ไก่ อะไรอ่ะทำไมอ่ะ Animal X Y U can to sell ไก่ ทำไมยังซื้อไก่ไม่ได้วะ
เราเสียทั้งหมดไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม
<laughs> ทำไมทำไม
หรือว่าเราต้องเอามาจอดอย่างเงี้ย
เออว่ะ
นี่มันวัว
เอ๊ะหรือว่ามันเป็นรถสีฟ้าของมึงไหนลองเป็นรถสีแดงของกูดิ
ได้อยู่วะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะต้องดูนะ
รถสีแดงมึงอยู่โน่นเลยนะ
นี่
อ๋ออยู่นี่
นี่นี่ ถอดเลย อะไรวะ เอาละไก่ อันนี้นมอันนี้วัว
มันไม่มีไก่อะ <laughs> มันไม่มีอะไรที่เป็นไก่
กูแค่จะเลี้ยงไก่ ขอร้อง <laughs> ขอร้องอยากจะเลี้ยงไก่ อยากจะเลี้ยงไก่กูมีทุกอย่างครบแล้วกูอยากจะเลี้ยงไก่ <laughs> ซื้อ
สามารถไหม
เรียบร้อย ไปไอ้เหี้ย ฝนตก
ขอดูหน้าไก่หน่อย ซื้อมาได้สองตัวเหรอ
ไป ใช่ไป็
เย ด
กูไป
เฮ้ยรอกูด้วย
ในที่สุด ในที่สุดกูกำลังจะบ้าไอ้เหี้ย
ไปดูไก่ไปดูไก่เอาไก่ไปแล้วมันจะเอาไก่เข้าคอกไงวะ
อาจจะกด E ที่ไก่ได้นะ
ได้เหรอ
โอ้ยไม่รู้ไอ้เหี้ยมีแค่มีมันก็พอแล้วตอนเนี้ย เอ้ย เล่นจนเหนื่อย แค่มีได้ก็พอแล้ว
ไก่ ไก่แม่งสุดยอดเลยวะ
เหนื่อยอะ คือถ้าคือถ้าทำคือถ้าทำฟาร์มไผ่ก็จบไปแล้วไอ้เหี้ย อ๋อกูเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง ประตูอยู่ไหน
กูว่าซัดประตูรั้วเข้าไปอย่างนี้เลย
เปิดประตู
กด E E เปิดประตูสักขีพยานเล้าไก่มาแล้ว
มันติด
เดี๋ยวเข้าพด เดี๋ยวเข้า
หามุมอยู่
ถอย
คือมันเข้าไม่ได้ ชุบเออผิดด้าน
เบี้ยว เบี้ยว ถอยตรงๆเลย ไม่เป็นไร เข้ามาละ
กดคิวไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเข้าไป โอ้โหย ไอ้โบ๊ทจะจบคลิปแล้วโบ๊ท
เล็งจากระยะไกลเลย
จะจบคลิปแล้วโบ๊ท
ที่มันไม่ตรงอ่ะ
เออน่าถอยมาก่อนเลยหรือค่อยมาปรับเอา เร็ว มึงอาจจะต้องพอมาใกล้ๆแล้วถอยช้าๆหน่อย เลี้ยวไปไหนเนี่ย เลี้ยวไปไหน
มึงขับดิกูไม่ไหวแล้ว
มึงลองกด คิว เลยดิเดี๋ยวกูลองกด คิว เลยดิ
แบบดังติ้งติ้งแม่ง มึงหยุดเปลี่ยนชื่อไอ้เวรนี่เดี๋ยวนี้
กูไม่ได้ตั้งอะไรตอนนี้ ปึ๊บอืม ถอยแบบ
อ่ะต้องอย่างนี้อ้าว
อะไรวะ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย toggle แม่ง เปิดแม่งไม่ไหวแล้ว
มึงเปลี่ยนชื่อสิวะ
ไปไอ้ไก่
เฮ้ยเปิดได้เหรอ
ไปไอ้ไก่ไปกินข้าวเร็ว ปล่อยให้มันไปกินข้าวก่อนพดขอร้อง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไก่ขยับไป
นี่ไงมาแล้วมาไล่แล้ว
ไปเข้าไป มันเปิดอย่างนั้นได้เลยเหรอเปิดยังไงวะ
กดคิวก็จบแล้ว
ใช่ ทำไมมันกดคิวไม่ติดวะมันติ้งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน happy มัน happy เฮ้ยมึงอ่ะ
อะไร
มึงกินข้าวสิกินข้าว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวกูไปเอาหมามาไอ้พดเปิดประตูไว้ก่อน
ก็มันคือหนึ่งจานต่อไก่หนึ่งตัวเหรอไม่ใช่เก้าเก้าไก่ตัวนี้กำลังจะตาย โอเคมันกินละ
เฮ้ยอย่าปิดดิ กูจะเอาหมาเข้ามา
เอาหมาเข้ามาทำไมอะ
ก็ปล่อยให้แม่งอยู่ข้างในนั้นไง ไปเร็ว ไปสิวะ มานี่สิ เดินมา เจ้าของมึงอยู่เนี่ย จะเดินไปไหน เข้ามา
เหมือนมันจะแม็กซ์สุดสี่ตัว
อืมปิดแม่ง โอเค โอเคครับ เอ้ยเอพศ
นี่ไงกูสามารถ
โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านโอเค ตอนนี้เราได้ไก่เข้าเล้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้การจะ
อารมณ์ดีขึ้น
การจะได้ การจะได้ไก่ หนึ่ง ไม่ใช่ไก่ไก่คอกหนึ่งนี่ลำบากมากเลย โอเคครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะ โอ้ยเพราะว่าคลิปนี้อัดอัดกันนานมาก สองสามชั่วโมงแล้ว โอเค บายครับทุกคน